ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนและงานด้านหลังอันนั้นเลย ซึ่งเราเดี๋ยวจะไปงาน เช็คอินงานพ่อขุนสรรกันนะคะ ไปค่ะ ทุกคนอัดใหม่มันไม่ใช่ดวงจันทร์มันคือไฟค่ะ <laughs> ตลกมาก ไป ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รถติดยาวมาก ไปตรงนู้นเลยจากตรงแยกมาไป นี่ถึงแล้ว ไฟเขียวแล้วไปค่ะข้าม กิจอันนี้ก็คือจะไปสักการะพ่อขุนสรรนะคะ เมื่อวานมารอบนึงยังไม่ได้ไหว้ท่านนะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวจะเดิน แล้วก็ไปกราบท่านค่ะ ไปค่ะ คือคนเยอะมาก คนเยอะถึงเยอะมาก สุดๆ โอเครีบ ซึ่งน้องเราอ่ะ มันอยู่ในรถ มันไม่ยอมลง ก็ต้องรีบถ่าย ที่สุด ยังไม่ถึงเลยอ่ะ ตรงเนี้ย เยอะมาก ยังยังไม่ถึง รีบเดินได้ไหม ไปไม่อยู่ <laughs> โทษนะคะ ไม่อยู่ <laughs> รีบรีบไปเลยใจที่เดิน รีบมากที่สุด ทุกคนถ้าใครอยากดูว่าร้านอาหารมีอะไรบ้างฝาก follow ชัยนาทบอกต่อนะคะ ขอบพระคุณ หลาย ๆ รอบนะคะ ทุกคนให้ไป follow เพจเขาเยอะๆนะคะ โอเค ติดตามเราแล้วได้อะไร มันคือจุดๆนี้ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว วิ่ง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  ถึงแล้ว แล้ว ตรงนี้นะทุกคน ไปค่ะ นี่นะคะ ถึงแล้ว นี่ได้แล้ว ไปค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
จ้า
มีเคล็ดลับขอพรไหมคะ ถ้าสมมติงานผ่านไปแล้ว แล้วคนจะมาศาลมาขอพร
โอ้มีมาตลอดมีมาบ่อยๆเลยมี
พ่อขุนสรรเอาเลย
พูดเลยพูดเลยเคล็ดลับขอพรพูดเลย
มาเรื่อย ครับ จะมีคนมาขอพรโดยเฉพาะถ้ารถเป็นทัศนศึกษาเนี่ยผ่านมาจะเปิดแต่แล้วก็หยุดเปิดแต่ก็ก็ตรงนี้เนี่ยมีคนเริ่มใสเยอะ
ให้ได้งานได้การ ได้งานเนี่ยเมื่อวานเขามาขอได้งานนะลูกขึ้นลูกชายได้เมื่อกี้มาเอาพวงมาลัยไปแก้บนนะ
เออ
โอ้
หลายคนแล้ว
อ่าเนี่ยวันนี้มันมาดเลย
รีบมาเลยงั้นรีบมาเลย
เออ
รีบมาเลย
เออ มันมาดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยหายเมื่อวานเนี่ยบอกปุ๊บได้เลย
เงินที่ทำบุญเนี่ยพวกพวกเราเอาไปทุนการศึกษาเด็กแจกทุกปี เงินที่ทำบุญเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เด็กยากจน
ค่ะ แล้วถ้ามีคำขอพรพ่อขุนสรรขอเรื่องอะไรดีคะ
อ๋ออันนี้มันแล้วแต่คนที่จะขอ
ก็หน้าที่การงานเนี่ย
เอ่อคนที่จะขอโดยเฉพาะคนที่ต้องการอยากได้งานเนี่ย
หน้าที่การงาน
แต่ว่าพอดีตอนนี้ไม่มีถ้ามีอามาอยู่ก็จะพูดให้ฟังว่า
อ่ะ
ก็บางทีให้สอบติดสัมภาษณ์ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเงินเดือนขึ้น
อ่า
สิ่งเหล่านี้จะสมปรารถนา
อ๋อ เป็นวัตถุมงคลนะนู้นแหละทุกคน
อ่า สติกเกอร์นี่รถหายก็ยังไปตามเจอเลย
อ๋อ
เรื่องจริง
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาซื้อของเอา
หยิบได้เลยลูกหยิบได้
คนใกล้เคียงเนี่ยมาเพื่อซื้อของที่ตลาดนี่นะ
เอาอะไร เอาทูบอยู่นู่นนะ
ไปงานบวช แต่รถมันเข้าไปไม่ถึงตลาด ก็จอดไว้ข้างนอกกลับออกมารถหาย รถหาย บนพ่อไปตามเจอ โอ้เรื่องของการช่วยพ่อนี่สุดยอดสุดยอด
ค่ะสติกเกอร์ด้วยนะคะ นี่สติกเกอร์ตรงนี้เลย ซึ่งเราซื้อไปแล้วน่ากิน ร้านพี่เขา โอเค นี่นัดเจ้าพญาบาร์บีคิวอ๋อ ปึ้งขอบคุณนะคะ ไหว้ หลวง เอ่อไหว้พ่อขุนสรรเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็คือทุกคนมาได้นะคะ รีบมานะคะ ได้ถึงพรุ่งนี้เลย แต่ว่าถ้าใครเลยงานนี้ไปแล้ว แล้วอยาก เอ่อประสบความสำเร็จนะคะ หน้าที่การงานมาได้นะคะสักการะพ่อขุนสรรด้านหลังเลยได้เลยนะคะ โอเค ทุกคน บ๊ายบายค่ะ